สวัสดีครับ นี่คือช่องน้องแสนคำตอนนี้น้องคำแพงก็เมื่อย หลังจากที่ไปแห่กฐินกลับมาก็มานอนเลยครับ น้องคำแพงเมื่อย พี่แสนคำก็ไป น้องคำแพงก็ไป แม่กันดาก็ไปครับ นี่นอนหายใจอยู่ วันนี้เมื่อยมาก วันนี้ยัง <laughs> วันนี้เที่ยงกว่าแล้วครับ ยังไม่ตื่นเลยเมื่อยสงสัยน้องเมื่อยมากไปรับกฐินไปแห่กฐิน ในหมู่บ้าน ดูครับ เอาหูไล่ยุง มื้ออื่นวันจันทร์ครับ มื้ออื่นวันจันทร์ ครับ แสนคำก็นู่นอยู่กับต้นไม้ นี่น้องคำแพงสงสัยจะเมื่อยครับ นอนไม่ยอมตื่นเลย เมื่อยจัด ไปรับกฐินน้องคำแพงไปแห่กฐินกับพี่แสนคำแล้วก็แม่กันดานู่นแม่กันดาอยู่นู่นครับ อันนี้น้อง ก็เลยนอนนะฮะ กลับมาถึงเล่นน้ำแล้วก็เมื่อยจะ แสนคำสงสัย เมื่อยเหมือนกันนะครับนอนเอาหัวซุกต้นไม้อยู่ แต่น้องคำแพงนอนเลยครับ ไปแห่กฐิน มา หลังจากไปแห่กฐินมาก็เมื่อยนอนหลับ หลับนี่มันเที่ยงกว่าแล้วยังไม่ตื่นเลย เพิ่ง สงสัยจะเมื่อยครับ ไปแห่กฐินกลับมาก็ประมาณ 11 โมงกว่าเสร็จ กลับมาถึงนี่ก็ประมาณเที่ยงอาบน้ำกินอาบน้ำแล้วก็กินน้ำแล้วอาบน้ำแล้วเสร็จก็ มายืนกินหญ้าแป๊บเดียวนอนเลยครับนุ่นกองหญ้า มี แสนคำคำแพงแล้วก็แม่การดามีลำน้าลำไย ก็ไปด้วยไปแห่บุญกฐินครับ ไปแห่ร่วมกัน แต่น้องคำแพงสงสัยยังเมื่อยครับตัวเล็กกว่าเพื่อน นอนเลย วันนี้ก็น้องคำแพงก็นอนเลยครับ นอนยังไม่ตื่น นู่นพี่แสนคำ อยู่ใต้ต้นไม้ร่มไม้ต้นใหญ่ครับ น้องคำแพงสงสัยจะเมื่อย ไปแล้วแห่กฐินก็เดินเมื่อยเลย เอ้ยเด็กๆก็อย่างนี้แหละครับ เดินไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เดินอ้อมหมู่บ้านก็เมื่อยแล้วก็มาถึงก็มาอาบน้ำกินน้ำอาบน้ำก็นอนเลยแสนคำยังไม่นอนครับแสนคำก็เมื่อยเหมือนกันดูหูก็ผือไปก็ผือมาอยู่ครับ อันนู้นแม่ครับแม่กันดา นี่ครับแม่เขา อยู่ร่มไม้ใหญ่ นี่ นอนหลับปุ๋ยเลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับว่าเขานอนมือเอามือไว้ยังไง เขานอนก็จะซ่อนงวงไว้ฮะ เพื่อกันแมลงวิ่งเข้างวงเป็นรูหายใจ เสียงหายใจ ไม่ให้แมลงเข้ามือเขา เวลาเขานอนหลับ ดูเหลือกตามามอง แล้วก็นอนต่อเหลือกตาก็ หายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆนอนหลับ นอนหายใจ รถวิ่งเสียงดังก็ไม่สนใจแล้ววันนี้เมื่อยมาก ขอนอนก่อนน้องต้องคำแพงบอกว่า คุณพี่แสนคำ วันนี้คำแพงขอนอนก่อน รถใครมาไม่สนนอนอย่างเดียว อันนั้นคือมือเขาครับ น้อง แสนคำเล่นดิน นู่น อนุตังลม มีรถจอดดูน้องคำแพงนอน ดูหูกระพือครับ อมไว้หูกระพือไปกระพือมายังนอนหลับแบบ ไม่ ไม่อายรถไม่อายอะไรเลยน้องคำแพง นอนแบบ ได้ยินเสียงหายใจไหมครับน้องไปดูหนูเสียงหายใจ อันนู้นพี่ชาย วันนี้อากาศเย็น พี่ชายแสนคำ แสนคำทำอะไรนั่นใต้ต้นไม้ สงสัยจะยืนหลับครับ อยากนอนเหมือนกันเมื่อย แต่ไม่กล้านอนเหมือนน้องคำแพง ไม่กล้าล้มนอนเอายืนนอนฮะ แสนคำก็ยืนนอน แสนคำก็ยืนนอน คำแพงก็นอนแบบล้มตัวเลยฮะ <laughs> อันนี้ล้มตัวไปทั้งตัว หลังจากที่ไปแห่กฐินกลับมาก็สงสัยยังเมื่อยช้างน้อย ดูลมหายใจ ดูหายใจดังเฮือกเฮือกเฮือกครับ อะไรกัดยุงกัดบ่ มันยกขาทำอะไรอีก ใส่แมลงกัดแสนคำ อะไรกัดขาหลัง แมงมั้งครับ แมลงกัดขา คนกำลังจะยืนนอนก็ไม่ได้ รบกวนแสนคำอีก นี่ฮะน้องคำแพงนอนหายใจฮือฮาฮือฮา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องแสนคำกับน้องคำแพงด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามน้องคำแพงกับแสนคำด้วยนะครับ ช่องของน้องแสนคำ สวัสดีครับ ไม่รบกวนแล้วให้น้องนอนก่อน